อ่ะมาพวกเรา
ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ดกูถามมึงหน่อยเหอะมึงนัดมาร้านผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะจริงๆอะต้องนั่งนัดร้านเหล้าไม่ใช่เหรอ
ผมเลิกแล้วพี่ผมไม่กินแล้วผมเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้ว
เอามึงจะเลิกได้ไงมึงกินมาตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ย จู่ๆมึงจะเลิกได้ไงวะ
เพื่อ
พี่หลุยบอกตรงนะผมเนี่ยไม่อยากหมกมุ่นอยู่กับความเมาอยู่กับของอะไรพวกเนี้ยเฮ้ย
มึงไม่ลงแดงเหรอวะ
ฮะ
มึงไม่ลงแดงเลยเหรอ
ไม่ลงแดงพี่กับคนเราอ่ะถ้ามันตั้งใจแล้วมันทำได้หมดแหละใช่ไหมพี่ผมอยากลืมเรื่องราวตรงนั้น แล้วใช้ชีวิต
ฮะ มึงใช้ชีวิตทำไมมึงไม่ใช้เนงกับเด็กวัดวิทย์ให้วะ
รู้วะเนี่ย
รู้อะไรอ่ะก็มันใช้ชีวิต
ไม่ใช่ชีไม่ใช่พระคือชีวิตเราเนี่ยชีวิตเรา
อ๋อนึกว่าวัดน้ำท่วม
บ้าเปล่า
เอาใหญ่เลยถ้าไว้ผมพักเซลอยเนี่ยเอาใหญ่เลย
วัยรุ่นวัยรุ่น
ไม่ใช่ใช้ชีไปวิทน้ำเฮ้ยมึงเลิกได้จริงๆเหรอ
เลิกจริงพี่เลิกขาดแล้วด้วย
เฮ้ย
จริง
แจ๊ดถ้าหนูเลิกได้แบบนี้พี่ดีใจนะ เมื่อ2 วันก่อนเพราะกินใช่ไหมโกนหัว
มันเบื่อด้วย
อะไรถึงทำให้มึงเลิกเหล้าได้ขนาดนี้ไอ้แจ๊ด
ผมเนี่ยไปเปลี่ยนแนวอย่างอื่นละ1 อาทิตย์เต็มๆผมลองเก็บเงิน พี่เชื่อไหมว่าปีนึงเอาง่ายเดือนหนึ่งล่าสุดเดือนที่แล้วผมหมดค่าเหล้าอย่างเดียวเป็นแสนนะ
เฮ้ย
จริงๆผมก็เลยไม่กินเลยทั้งเดือน
จริงปะเนี่ย
จริง
เลิกได้เลยเหรอ
เลิกได้เลย
เสียดายกะจะพาไปดื่มสักแหมถ้าพาไปดื่มไหม
ร้านไหนล่ะร้านไหนล่ะ อันนี้ยังเล่นมุกถ้าผมทำตัวอย่างเงี้ย คือผมเล่นมุก
หมดเป็นแสนเลยเหรอ
จริงผมก็เลยเอาเงินตรงนั้นอะไปซื้อคอร์สฟิตเนส
ไปทำอะไร
เฮ้ย
จริงพี่
ไอ้หนู
แล้วพอออกกำลังกายพี่รู้ไหมมันเป็นไง
เป็นไง
มีคนมาพูดกับผมนะที่พี่เคยพูดกับผมว่าบอกว่าพอออกกำลังกาย
ไม่เดี๋ยวนะไม่ เดี๋ยวนะคือมึงยังไง
ที่พี่บอก
มึงบอกว่าที่พี่บอก
ใช่
ไม่ใช่มั้ง
พี่บอกผมพี่เคยบอกผมเนี่ยออกกำลังกายแล้วนะเพิ่งรู้เลยทำท่าอย่างนี้ด้วยเพิ่งรู้เลยว่า เอาไม่ลงอ่ะขนาดนั้นเลยที่พี่บอกผมก็เลยไปทำตาม
เอาเดี๋ยวนะที่ทุกวันนี้ไปฝึกตีเทนนิสที่วิ่งให้พระรศรีชาพันธ์มาสอนเพื่อไว้เอา
ไม่ใช่
มีให้มีกำลัง
เพื่อร่างกายเพื่อร่างกายของผม
ร่างกายไหนอะกูเห็นไปอยู่หน้าตู้อะฮะ ฮะฮะ
ไม่ใช่เพื่อร่างกาย
ไอ้หนูสรุปแล้วหนูเลิกเหล้าจริงๆ
เลิกจริงพี่
เฮ้ยแต่เลิกได้แล้วก็ดีแล้วล่ะแต่ร่างกาย fit firm เลยใช่ไหม
พี่ fit firm จริงจากเคยเป็นแจ๊ส5 วีนะผมนี่แจ๊ส5 วันแบบไม่พักเลยทีเดียว
เฮ้ยเป็นแจ๊สจาก5 วิกลายเป็น
5 วันไม่พัก
เฮ้ยวันแรกเป็นไง
วันแรกมีขันไม่มีน้ำ
เฮ้ย มันเข้านี่หมดเลยนะพี่นุ้ย
วันที่ 2
วันที่สองมีน้ำไม่มีกลอน
โอ้โหไปวันที่3
วันที่สาม มีขันมีน้ำแต่ไม่มีมึงได้ไหม กูรำคาญมากเลยเนี่ย
เลิกแล้วผิวอะ
ฮะ
ผิว
ผิวบ้าอะไรคนไม่ใช่น้ำตก
นี่โหจัดเมียยิ่งกับใบสั่งแพทย์อีกนะเช้ากลางวันเย็นแต่มึงเกินนะเนี่ย5 ครั้งเนี่ย
โอ้โหพี่บอกได้เลยว่าถ้าเป็นรถอะยางในนี่แบนหมดเลยอะ
ใช่ป่ะ
ยางแตกเลยอะ
โอ้ย
แบบเครื่องยางในปิ้นออกมา
ไม่ปิ้นไม่ปิ้น
เอ้า ถ้าเปรียบเหมือนรถ
มึงนี่แซงพี่ไปแล้วเนี่ย
ถ้าเปรียบเหมือนรถยางในเสียแล้วอย่างอื่นรถเป็นไงบ้าง
ฮะ
เบรกเป็นไง
โอ้โหถ้าเป็นเปรียบเมียเป็นรถเนี่ยนะซัดซะแบบว่าเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง ซัดกันแบบนั้นเลย
แล้วมึงเคยพาเมียลงเรือ
ไม่เคย
แล้วเรื่องของมึงแล้วไอ้สัส
พี่น้องมันเลิกได้ก็ดีแล้ว
เลิกดีแล้ว
พี่มันอึดจริงๆผมก็เลยเฮ้ยไปทางนี้เลยดีกว่า อย่างน้อยเมียไม่ด่าด้วย
แจ๊ด แฟนมึงมาเว้ย
ใช่ไหม
โอ้โหนี่เหรอที่5 วันไม่เลิกเหรอ อ๋อชอบทรงนี้
ผมชอบแบบนี้
เฟิร์ส
โอ้โหเที่ยวมาเที่ยวแล้วโอ้โหเตะหัวซะ
มึงตลอดเลยมึงตลอดเลยมึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยมึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยตอนนี้เราดีกันแล้ว
เฟิร์สเองไปทำอะไรให้ผัวรักผัวหลงขนาดนี้วะ
ก็ตอนนั้นดิพี่แป๊บนึงให้กูพูดก่อน
ก็พูดไปดิเขาต่างคนต่างเล่นกัน
มึงก็กัดมันว่ะ
ไม่กัดมัน
ตอนนั้นน่ะพี่หนูก็ถามมันว่าถ้ามึงไม่เลิกเหล้านะ หนูบอกว่าระหว่างเหล้ากับหนูมึงจะเลือกอะไร ใช่พี่แล้วตอนนี้มันก็เลือกหนูไง
โอ้ยทั้งวันทั้งคืนจริงป่ะ5 วันจริงป่ะ
ใช่พี่
โอ้ยมกหัวซะปากเบิร์นเลย
โอ้แจ๊ค
เฮ้ย
อะไรคะ
จริงป่ะเนี่ยแล้วมันอึดป่ะ
มันอึดมากพี่หนูจะบอกว่าตั้งแต่มันออกกำลังกายตามเบเบ้นะพี่หนูไม่ได้พักเลยค่ะ
ยุ่งทั้งวันเลยเหรอ
มันทั้งวันเลย ใช่
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไปไหน
แจ๊คไปไหนวะ
เดี๋ยวมานะพี่นะ
แป๊บเดียวพี่เดี๋ยวพี่
ไปส่งแฟนเหรอมั้งพี่นุ้ย ไปส่งแฟนแล้วพี่
ไอ้แจ๊คทับขาเมียป่ะนะ
เฮ้ยไอ้ตั๊กล้อพอๆกับมึงเลย
มึงไปได้ยินกูร้องตอนไหน เฮ้ย ไอ้แจ๊ด
ไอ้แจ๊ด
ไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ด
กินลาบเลือดมาหรือไงวะ
โอ้ยเดี๋ยวนี่ ไอ้แจ๊ด
มากเลยพี่
ไอ้เวนมึงจูบปากกันขนาดนี้มึงเอากระเพาะขี้ออกมาด้วยป่ะเนี่ย
ยังมีแรงอยู่อีกเหรอเนี่ย
พี่อย่าถามมันอีกเดี๋ยวมันเอาอีกรอบนึงเดี๋ยวนี้ผัวหนูแข็งแรงตั้งแต่เราคืนดีกันก็อย่างที่เห็นเลยอะพี่ พี่ ใช่ใจยังไอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย มึงใจเย็นๆหน่อยได้ไหม
เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ซาดิสด้วยเฮ้ยซาดิสด้วย
โอ้ย
ใช่พี่หนู
อีสัตว์ตบงี้มึงไม่ต้องมาทำหน้าขอโทษเลย แม่งกลัวคนดูรู้หันกลับมา
พี่อย่าถามมันอีกนะหนูพอก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อย่ายกนิ้วได้ feel มากมันนี่
ยกนิ้วก็ได้ feel
มึงตบก็ได้ feel
มึงมามากเลยนะมึงเนี่ย
นี่มันจับหัวเมียโขกปูนหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย ปุ๊บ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 เนี่ย สาดิตจะด้วยนะไอ้พวกเนี้ย โอ้โหแต่เมียมันร้องดัง สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย โอ๊ย รถผมด้วย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้แจ๊ดกูถามมึงไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแจ๊ดกูถามทำไมหัวมึงถึงได้แดงเถือกเลยวะ
โอ้โหพี่ตอนอยู่กันกับพี่เนี่ยแค่ธรรมดาแต่เวลาเข้าห้องนี่ผมนี่สายมาเวลอะไรพี่
ยังไงวะมาเวล
สายยอดมนุษย์นะพี่
อ๋อนี่ไอ้แจ๊ดนี่มึงไปเอากับเมียแล้วมึงยกทัพไปตีกรุงศรีมาเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยนี่หมดแรงยังเนี่ย
ยังไม่หมด
พี่อย่าพูด พี่กูอยู่นี่
เฮ้ย สะกิดไม่ได้เลย
ไม่ได้พี่ห้ามพูดถึงเรื่องนี้เลยไม่ได้
เป็นโดนสะกิดเป็นโดนเลย
ไอ้แจ๊ดกูว่ากูไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเอาแล้วมันรู้ยังเนี่ยมันรู้ยัง
มันรู้ยังว่ามันหยิบผิดตัว
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วเสียงมาแล้ว
โอ้ยแจ๊ด
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
แจ๊ด
พี่หลุย
มึงเนี่ยเอาไม่ลืมหูลืมตากูนั่งอยู่นี่
แจ๊ดอย่าทิ้งพี่นะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ